ล้างเห็ดจ้ะ ป้านกจะล้างแบบนี้เลยทุกดอกนี่ มันก็จะขาวแบบนี้จ้ะ เนี่ยล้างแล้วแล้วก็ปาดที่รอย หนอนมันแทะจ้ะหรือว่าสัตว์มันแทะเนาะปาดมันออก ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ป้านกทำให้ดู ล้างมันออก แล้วก็เลาะๆมันเนี่ยตรงแบบเนี้ย เลาะออกจ้ะ แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ย เลาะออก นี่จ้ะ ก่อนที่ป้านกจะหั่นหรือว่าก่อนที่จะต้มแล้วจ้ะเนาะแต่ว่าชุดนี้ป้านกว่าจะเอา เอ่อหั่นแล้วก็ใส่ฟรีซเลย ใส่ช่องฟรีซเลยจ้ะ เนี่ยดอกงามๆจะทำให้ดูจ้ะ มันก็ เหลาๆออกตรงไหนที่มันยังมีดำๆอยู่ มันล้างง่ายอยู่จ้ะเห็ดเนี่ย ตรงไหนที่ป้านกปาดออกมาจากในป่าเนาะ ก็ล้างให้ดี จ้ะล้างแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านกก็จะหั่นจ้ะ หั่นแล้วก็แพ็คเนาะจ้ะเนาะ จ้ะหั่นเนาะ สะอาดสะอาดจ้ะเห็ด หั่นก็แบบนี้เลยจ้ะ แบบหั่นใหญ่ๆไปเลย ตรงนี้เดี๋ยวจะ เนี่ยดอกนี้ อุ้ยเดี๋ยว มันก็สะอาดจ้ะนะเห็ด อืมแตกช่างมัน นี่ดอกงาม อือหือไม่เน่าเลยจ้ะเนาะเห็ดงามจัง อืมหัก โอ้โห อืมงาม นี่ดอก นี่ก็ไม่เน่าจ้ะ ถือว่าเห็ดงาม ตอนชุดใหญ่ อืมน่ะจ้ะงามอีกแล้ว อืม เห็ดงามจริงจ้ะ โอ้เห็ดวันนี้มีแต่งามๆปกติมันจะเน่าเยอะจ้ะ วันนี้มีแต่ ขา จ้ะ หั่นเสร็จแล้วเนาะ เห็ดสวยจ้ะวันนี้ เดี๋ยวป้านกจะแพ็คก่อนจ้ะ แพ็คใส่ถุง ใส่ไปเลยจ้ะ แบบนี้เอาไว้แกงก็ได้เอาไว้นึ่งก็ได้จ้ะ เอาไว้ทำได้หลายอย่าง แล้วก็ เนี่ยจ้ะแล้วก็ดอกเล็กๆน้อยๆเนาะก็ใส่ทั้งดอกเลยจ้ะใส่ ถุงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกใส่ถุงก่อน ป้านกแพ็คเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วจ้ะ สามถุง ที่เก็บได้วันนี้จ้ะ โอ้ย เห็ด งามๆจ้ะ ป้านกจะถ่ายดูอันนู้นก็ช่องฟิตจ้ะ นี่ ป้านก อันนี้ก็ช่องฟิต อันนี้มีสามชั้นแต่ว่า เห็ดมันจะอยู่นี่จ้ะนี่อันนี้เป็นสดเป็นสด คือกัน อันนี้ก็สดจ้ะแต่แบบนี้ลวกนี่ลวกป้านกทำไว้หนึ่ง ช่องฟิตเนาะ ลวกลวกอันนี้ก็ลวกจ้ะนี่ข้างในนี่นี่ก็ลวก เพราะว่าหมูที่เนี่ยอย่างเงี้ยสดเป็นเห็ดสด ได้มา ข้างก่อนนะจ๊ะ ใส่ช่องฟิตไว้เนาะ เนี่ยเป็นแบบดอกเล็กดอกน้อยจ้ะใส่ทางดอก ของป้านกเนาะ มีข้างในห้องทางนู่นอีกจ้ะเดี๋ยวป้านกจะให้ดูด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ช่องฟิตอีกช่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวป้านกจะเปิดให้ดู <laughs> มันมีแต่ของนี่จ้ะนี่ก็เฮ็ดนี่ อันนี้แบบแบบ อันนี้ก็แบบสดจ้ะนี่ ที่แพ็คไว้เนาะ เนี่ยแบบสดแบบสด น่ะ หมูดอกเล็กดอกน้อยอันนี้ก็แบบสดจ้ะ แต่ว่าหมูเนี่ยเป็นลวกนี่ ช่องเนี่ยเป็นลวก ตั้งตั้งไว้เนี่ยตั้งหลายหลายถุงแล้วก็ข้างล่างอีกจ้ะ เดี๋ยวป้านก เอา นี่ของกินก็ดู โอ้ย ของด้วยนู่นน่ะนู่นน่ะแล้วเห็นอุ้ยเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกเอานี่ออกให้ดู นี่นี่ น่ะน่ะข้างล่างน่ะ น่าจะ สองแถวเนาะ ที่ป้านกเก็บไว้อะ ลวกไว้น่ะ นี่จ้ะ มัน ให้เขาไปเยอะเลยเลยจ้ะ มันเหลือแค่นี้แหละที่ป้านก เก็บไว้เนาะ เนี่ยช่องฟิตพี่น้องจักอะไรต่ออะไรหมุนอุ้ยปุ้ยจ้ะ <laughs> จะไว้เฮ็ดแต่จะไว้ฟังนุ่นเนาะเฮ็ดอะจะไว้ฟังนุ่นจ้ะ